ริมน้ำนะคะ บรรยากาศดีดี
มาพับขายอันละห้าร้อย เนี่ย
คลิกแชร์มาวะ
แชร์คืออะไรอ่ะ
คิดว่าพ่อยังใช้เคมีอยู่ เข้าไปที่รูปแล้วก็กด
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านสเต็กกระทะร้อนนะ
กดแชร์ให้แก๊ป
ไปที่ลูก
คะ ที่บ้านเกาะนะคะ
เออเรียกรูปมา
ทุกคน
ที่จะส่งให้แก๊ป
ตอนนี้เรามาทานข้าวกันที่นี่นะคะ เป็นมื้อเที่ยงนะคะทุกคน
วิดีโอวิดีโอก็ได้ มองไม่ค่อยเห็นเลย
<laughs> สวัสดีครับก่อนพี่แกม
สวัสดีครับแม่ปลุกมาจากเตียงครับ
เห็นไหมม่วงๆอะลูก
<laughs>
น่ะส่งมา
สปาเกตตี้ผัดขี้เมาค่ะ
อ่ะแล้วแบบนี้เราต้องเปิดก่อนแกม
น่ากินมาก
แชมเปิด
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดครับ คลิกแชร์
อันนี้เมนูส้มตำ
เปิดรับทั้งหมด
ปูปลาร้านะคะ
ต้องแปลงไหม
ปลาร้านัวๆสีเข้มน่ากินมาก
แชร์ต้นฉบับไปเลยแล้วกัน
เอามาเลย
พ่อไม่รู้เลยมันต้องแปลงหรือเปล่า
ต้องแชร์ต้นฉบับมา
คนดูปลาร้านัวนัว น่ากินมาก
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีบอกเลย
กดส่งให้แกมเรียง
มันยังไม่เชื่อมต่อ
ชิมก่อน
นี่มาแล้ว
ก็จำแบ่งด้วย
เอาได้ไหม
เอาแต่จานแบ่งด้วยค่ะ
สี่ใบนะ
อันนี้ ผัดไทยนะคะ
กำลังส่งนะแกม
ครับพ่ออย่าเพิ่งออกใช่ไหม
สีสันโหน่ากินมากแล้วอันนี้ค่ะ ยำตะไคร้กุ้งสดนะคะทุกคน ฉ่ำๆกันไปเลย
แม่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 ใน TikTok ที่มี เป็นเขี้ยวกุดใช่ไหม เป็น แมวดำที่เป็น
เขี้ยวกุดคือไอ้นั่นน่ะมา
ก็
เนี่ย
ไปไปชิมกันเลยค่ะทุกคน
อืมการ์ตูนเก่าแล้ว แต่พวกจำไม่ได้ไม่คือ ที่ว่ามันมีการระบาด
อืม อันนี้ ผัดขี้เมา สปาเกตตี้ผัดขี้เมา อืมรสเข้ม อร่อย
เอาเลยแกมกินเลยแกมจะกินได้ไหมล่ะเนี่ย
ขนม อือหือ สองร้อยลดยี่สิบบาท สามอย่างร้อย
เฉพาะวันนี้เหรอ
ขนม เฉพาะวันนี้ ของขวัญปีใหม่ไป
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูป
เฮ้ยอันนี้มันหน้ามันเป็นไอ้นั่นหน้ามันเป็นเงา
หน้ามันเป็นเงา
นั่นแม่ไปยืนนู่นไป
อร่อยไหมพ่อวันนี้ อร่อยเนาะ
ก็มาทีไรก็อร่อยทุกทีแหละแต่ว่ารู้สึกปริมาณเหมือนมันจะลดลดลง
แซ่บ อ้าวก็ลดไปตาม
เขาก็ไม่อยาก จะว่าเขาไม่ขึ้นราคานะเขาก็ขึ้น
เขาไม่ขึ้นราคาแต่ก็ลดปริมาณ
ปริมาณ
วัตถุดิบ ถ่ายรูปกันดีกว่าพ่อ
นี่ไง นี่
Say hi, say hello, say hi. <laughs>
ด็อกเตอร์ปอ
เล็บ ไม่มันจะเป็นแบบมีเล็บเทียม ตอนนี้เรากำลังหาร้าน Dairy Queen นะคะทุกคน เราจะมากินไอติม Dairy Queen กันนะ
เดี๋ยวเราจะมากินฟรีกัน
โอ้โห ใครจ่าย
แม่ครับ
ว้ายน่ากลัวมาก
เฮ้ยเสื้อร้านนี้ก็เท่ว่ะ
ฮะ แล้วแล้วเราก็ถึงแล้วค่ะร้าน
มันไม่มีสตรอ เบอรี่หรอ
Dairy Queen นะคะทุกคน โหคิวยาวมาก
ไอ้ที่มองไม่เห็น
ฮะ
มองไม่เห็นเลย
โอ้โห คิวยาวมากค่ะทุกคน
ช็อกบราวนี่อัลมอนด์
จะได้กินกี่โมงเนี่ย
นี่คือข้าว
อ่าเข้าแถวยาวไปครับ สองคนนี้
เสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่น่ากินอ่ะ
ก็ คือมิ้นท์อีกเหรอ
กินอันโน้นเห็นไหมอันโน้นอ่ะ
ไหน มันคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
บิสซาดมิ้นท์นะน่ากินนะแม่ว่า ใช่ไหม
จริง จริงที่สุด
ฮะ
จริงมินระดับที่หนึ่ง ใครแอนตี้มินเชื่อทิ้งหมด
อ๋อ <laughs> คืออะไร หนึ่งร้อยสิบแปดบาท ยืนทำอะไรกันเนี่ย รอ
ยืนหล่อ
ในระหว่างรอ
มองไม่เห็นเลย
เอฟชูเมฟชูเมฟโอ้โห นี่คือ อันนี้ คือ
There's a new menu.
อันนี้คือ
ไอ้ช็อกบราวนี่กรอบ
โอ้ช็อกโกแลตกรอบแอลมอนด์โอ้โห
แอลมอนด์ กรอบ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอันหนึ่ง
อันนี้บราวนี่กรอบช็อกมอนแอล
อันนี้
เอ้ย มิ้น
<laughs> มิ้นมิ้นโอ้ชุกแวบชุกแวบชุกแวบ
test test
ชิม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 
โอ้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 
ต้องชิมต้องชิม ต้องชิมแล้วต้องชิมเดี๋ยวรอพ่อตรงนี้เลยเดี๋ยวพ่อมาหาไม่เจอ
เราเราจะรอพ่อ
อ่า ในระหว่างนี้เราก็จะชิมครับชิมชิมชิม
คำโตโต
ทำตัวครับโอ
อุ้ยตรงกลางมันมีแบบ
้
ขุมช็อกโกแลตลาวา
เป็นไง
อืม ตอนแรกแตก
<laughs> มันจะแตกเลยเนี่ย
กรอบจริง
ของพี่แก๊ป ของพี่แก๊ปโอ้โหมาพอดีเลยนะ มาพอดี
บาทหนึ่งมาไปต่อ
อะชักแวบชักแวบอันนี้อะไรคำนี้คือ
ให้แม่
สุผู้ชายป้อนไอติม
ไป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 
นี่จะคำ
ไปไปหาที่นั่ง
อือ อยากกินอันเนี้ยอยากกินมีสองคำ
อะไรนะ ซี พีเอส
อื
เนี่ยคืออะไรแคปเหรอ
อ ยอมพุงแตกแนวเนี้ย <laughs> วันนี้บรรยากาศคึกคืนเนาะคนเยอะๆมาทำอะไรกันฮะ
ยอดไม่เอาผมของ มันต้องเอารหัส ปัญหาก็คือเราอาจจะบล็อกบล็อก ไม่ได้ปิดแค่แต่ไม่บล็อกหมายเลข
เนี่ยใบเนี้ยสวย
จากลดจากพันหนึ่ง เฮ้ยสามพันสอง
เท่าไหร่
สามพันสอง
สามพันสอง
สามพันสอง หนึ่ง พันหนึ่ง
ลดเหลือหนึ่งพันบาท
แต่ว่ามันไม่มีสายให้ไง
อยู่ข้างใน
ไม่มีไม่มีรุ่นนี้ไม่
ถูกต้อง
ชุดนี้เลยเนี่ยชุดนี้เนี่ย ต้องเป็นชุดคุณพ่อเนี่ย อันนี้น่ารัก เค เอส หนึ่งตัวค่ะทุกคน โอ้โห
อุ้ย พี่แกม
โอ้โหพี่แก้ม หมดไปเยอะเลยเนี่ย วันช้อปปิ้ง พี่แก้มหมดไปกี่บาท